ฟุตบอลไทยกำลังจะเปลี่ยนแปลง การเปิดใจรับผู้เล่นเชื้อสายฝรั่งเข้ามาในทีมชาติไทยชุดใหญ่ เป็นเรื่องที่สร้างความโกรธขันให้กับบางส่วนของแฟนๆฟุตบอลไทย แต่ก็มีคนคิดว่าเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาฟุตบอลในประเทศ และนี่คือจุดที่สร้างความพิพากษาขึ้น การเปิดใจรับผู้เล่นชื่อดังจู๊ด ซุ่นทรัพย์ เบลล่าสุดนี้ทำให้เกิดความโกรธขันในสายแฟนๆฟุตบอลไทย ทั้งในเรื่องของความเหมาะสม และความจำเป็นของการรับผู้เล่นเชื้อสายฝรั่งเข้ามาในทีมชาติ สมาคมกีฬาฟุตบอลไทยหรือมาดามแป้ง จัดการเอกสารให้กับจู๊ด เบลล์ ซึ่งเป็นกองหน้าที่มีเชื้อสายไทย อังกฤษและเขาพร้อมที่จะลงเล่นให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ทันที แต่การอนุมัติจากฟีฟ่าซึ่งเป็นสถาบันกีฬาฟุตบอลระดับโลกยังคงเป็นประเด็นร้อนๆที่สร้างความสนใจให้แก่ผู้คนทั่วไป ก่อนหน้านี้มีรายงานที่ระบุว่า มาดามแป้ง ได้รวบรวมเอกสารของจู๊ด เบลล์และส่งไปยังฟีฟ่าเพื่อพิจารณา ซึ่งเหลือเพียงขั้นตอนการตรวจสอบ และรออนุมัติอย่างไรก็ตามอัปเดตล่าสุดระบุว่าฟีฟ่าได้อนุมัติเอกสารแล้ว ทำให้จู๊ด เบลล์สามารถลงเล่นให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้ทันที การรับผู้เล่นเชื้อสายฝรั่งเข้ามาในทีมชาติไทย ถือเป็นเรื่องที่สร้างความพิพากษาแต่ก็เป็นก้าวย่างใหญ่ ในการพัฒนาฟุตบอลไทย มันสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้เล่นรุ่นใหม่ๆ และเปิดโอกาสให้ฟุตบอลไทย เดินหน้าสู่ระดับโลกอย่างไรก็ตามการเปิดใจรับผู้เล่นเชื้อสายฝรั่งยังคงเป็นประเด็นที่ควรพิจารณาให้ดีโดยคำถามที่ถูกยกขึ้นมาคือจะมีผลกระทบอย่างไรต่อผู้เล่นไทย และวิธีการที่จะสร้างสมดุลระหว่างการส่งเสริมผู้เล่นในประเทศ และการเปิดโอกาสให้กับผู้เล่นเชื้อสายฝรั่ง แต่นี่ยังไม่จบการรับผู้เล่นเชื้อสายฝรั่งเข้ามาในทีมชาติไทยยังคงเป็นเรื่องที่สร้างความโกรธขันในสายแฟนๆฟุตบอลไทยอย่างไรก็ตามการเปิดใจรับความหลากหลาย และความสามารถที่แตกต่างของผู้เล่นอาจเป็นก้าวย่างใหญ่ ในการพัฒนาฟุตบอลไทย ให้เดินหน้าสู่ระดับโลก ทั้งในเรื่องของคุณภาพของผู้เล่นและการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เล่นรุ่นใหม่ๆ ในฐานะผู้ชมกีฬาคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับการรับผู้เล่นเชื้อสายฝรั่งเข้ามาในทีมชาติไทย คุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการเปิดใจรับความหลากหลายในฟุตบอลไทย อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นของผู้ใช้มาร่วมกันอภิปรายประเด็นนี้กันเถอะ